พนักงานรายวันเนี่ยเขาไม่ได้ได้แค่เงินที่เป็นวันที่ทำงานเท่านั้น เขายังมีอีก 13 วันประเพณีที่เขาไม่ทำงานแต่ได้หนึ่งแรงซึ่งตรงนี้มันจะมีคนที่ไม่รู้อยู่เยอะมาก หรือบางคนรู้แต่ไม่ให้ก็มีใช้ช่องว่างทางกฎหมาย หรือว่าความไม่รู้ของคนต่างด้าว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องรู้คืออ่ะพื้นฐานเรื่องพวกนี้รู้ก่อน อย่างที่ 2 ก็คือเขาก็ควรจะต้องรู้เรื่องของกฎหมายการเข้าเมือง อย่างบางคนสมมุติว่ามีวีซ่าแล้วกลับไปประเทศต้นทาง แล้วกลับมาอีกไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ตี re-entry มันก็ทำให้เขาแบบเสียสิทธิ์ตรงนั้นไป หรือรายงานตัวทุกๆ 90 วันที่เขาต้องทำอย่างเงี้ยเขาไม่รู้เขาไม่ทำก็เจอค่าปรับแจ้งเข้าแจ้งออกต้องอยู่ในกรอบของเวลาไม่ให้เกินกี่วันอย่างตัวปัจจุบันเนี้ยแจ้งออกต้องไม่เกิน 60 วัน ต้องทำการแจ้งเข้าก่อนไม่งั้นสุดท้ายคือ work permit เราตาย work permit เราตายวีซ่าก็ตายด้วย สมมติว่าเราถูกแจ้งออกเกิน 60 วัน เราจะถือว่า work permit ตัวนั้นก็คือขาดมันเท่ากับว่าวีซ่าเราก็ถูก cancel ไปด้วย คือทุกอย่างคือสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับตัวเองก่อนนะเรื่องค่าแรงเอยเรื่องเอกสาร การต่ออายุเอกสาร วิธีการรายงานตัว หรือแม้แต่แจ้งที่พัก 24 ชั่วโมงเงี้ยพอเขารู้พื้นฐานเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยจากการผิดกฎหมายก่อนเนาะเรื่องเอกสารสำคัญที่สุด จากนั้นก็มาเรื่องสวัสดิการว่าคุณต้องได้อะไรอย่างที่พี่เล่าไปตอนต้นก็คือ 13 วันประเพณี OT เป็นยังไงคิดเท่าไหร่อะไรยังไง เพื่อไม่ให้ถูกเขาเรียกว่าเอารัดเอาเปรียบ